ถ้าจะให้หนึ่งนักเตะที่พี่อยากให้ฟอร์มดีที่สุดที่พี่เชียร์ในยูโรครั้งนี้ครับ
เหรอ เอาสักคนจากลิเวอร์พูลดีไหม
ได้ครับได้เลยใครก็ได้
<laughs> นะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะ ครับก็ นัดแรกนั้นอาจจะมี พอตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเดี๋ยวนี้ มันอะไรในโซเชียลมันกระหึ่ม นะฮะครึ่งแรกเฮ้ยเอาเทรนต์เล่นกองกลางได้ยังไงนะครับไม่เหมาะแต่ผมว่า เทรนต์ก็ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะครับอังกฤษนั้นอาจจะแย่กันทั้งทีมมากกว่านะครับอยากให้ นัดสองเทรนต์ลงตัวกลาง ต่อแล้วก็อะไรนะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ยังไงอังกฤษต้องมีนักบอลอย่างเทรนต์เพราะว่ากล้าเล่นกล้าเสียกล้าผ่านบอลนะกล้าโจมตีพื้นที่สุดท้ายนั่นแหละคือคนที่พี่อยากเชียร์ที่สุดครับ
โอเคครับขอบคุณครับ และอย่าลืมนะครับ Thairath กรุ๊ปร่วมกับไปรษณีย์ไทยนะครับในแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลานะครับเพียงแค่ส่งไปรษณียบัตรแล้วก็โปสการ์ดออนไลน์ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสนะครับหรือแอปเป๋าตังนะครับยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับส่งได้ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางสื่อของทางเครือ Thairath ทั้งหมดได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาทถึง 14 กรกฎาคม 2567
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน